เนี่ยทุกคนเวลาหวีอะรุ่นเนี้ยเห็นไหมผมจะดูเงาเงาเหมือนคนแว็กซ์ผมมาค่ะ แต่จริงๆคือไม่ได้แว็กซ์นะคะ ข้อดีคือเขาไม่ชี้ฟูนะคะ เป็นหวีที่ลดผมร่วงคือถ้าเราใช้หวีทั่วไปอะมันจะเป็นไฟฟ้าสถิตมันค่อนข้างจะดึงแบบผมออกมาเยอะนะคะ ผมก็จะร่วงเยอะ แต่เวลาที่เราใช้หวีรุ่นเนี้ยนะคะ ของเบลพาโนคือแบบผมกระเซาะกระเซิงสมมติแบบกระเซาะกระเซิงมากๆใช่ไหมคะแบบทุกคนลองดูนะ คือแบบเนี่ยเนี่ยฟืบ ฟืบแล้วใครที่อยากให้งุ้มเข้าใช่ไหม ก็เนี่ย เนี่ย ช่วยผ่อนคลายหนังศีรษะด้วยเนาะ ก็คืออย่างเงี้ย นวดหนังศีรษะเนี่ยค่อยๆนวดไปเนาะ ใครรู้สึกว่าแบบตึงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แบบเนี่ยค่อยๆจับแล้วก็ขยับไปได้เรื่อยๆนะคะเขาช่วยกระจายน้ำมันที่อยู่ตามซีบัมข้างล่างอะค่ะ ใต้หนังศีรษะ พยายามหวีจากหนังศีรษะเนาะ หวีลงมา คือหวีแล้วแบบผมนุ่ม ผมเรียงเส้นดีนะคะ คือรุ่นเนี้ยบูจะเอาไว้ใช้พกเวลาไปข้างนอก รุ่นนี้ก็จะไว้หวีที่บ้าน แต่ถ้าใครที่ใช้หวีรุ่นนี้คู่กันกับแชมพูเวลพาโนนะ ซึ่งอันนี้เขาเป็นตัวแชมพูวิตามิน ในรุ่นนี้เขาก็เป็นวิตามินผมที่มาพร้อมกับครีมนวดทรีทเมนต์ในขวดเดียวเลย ดังนั้นคือใครที่ใช้แชมพูเวลพาโนคู่กันกับหวีเวลพาโนทุกคนก็จะได้รับผลลัพธ์ตามที่วิวได้บอกไปได้เลยนะคะ